เอมมี่โพสต์ภาพครอบครัวอบอุ่นพร้อมหน้าในวันเกิดน้องสายฟ้า เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักมากๆเลยค่ะสำหรับครอบครัวของสาวเอมมี่มรกตที่นับตั้งแต่เจ้าตัวคลอดลูกชายหัวแก้วหัวแหวนอย่างน้องสายน้ำก็ทำให้สาวเอมมี่ได้รู้จักความเป็นแม่มากยิ่งขึ้น แถมยังดูแลเอาใจใส่ลูกชายเป็นอย่างดี และยังมีโมเมนต์น่ารักออกมาให้แฟนๆได้เห็นอยู่ตลอด หลังจากที่ลูกชายเริ่มโตขึ้นเรื่อยๆ สาวเอมมี่ก็ได้เห็นพัฒนาการความเฉลียวฉลาดและความน่ารักของลูกทุกช่วงวัย จนทำให้เจ้าตัวรู้สึกปลื้มปริ่มสุดๆ พร้อมทั้งทางด้านหนุ่มเจมส์ยังหลงลูกชายคนแรกเอามากๆด้วย ล่าสุดสาวเอมมี่ได้เดินทางพาครอบครัวไปทำบุญ ไหว้พระขอพรเนื่องในวันเกิดอายุครบ2 ขวบของน้องสายน้ำ พร้อมทั้งโพสต์ภาพคู่กับลูกชายว่าขอให้อ้อนแม่แบบนี้ไปจนโตนะลูก ความสุขของแม่แฮชแท็กสายน้ำแสงทวีป เผลอแป๊บเดียวน้องสายน้ำก็อายุครบ2 ขวบแล้วค่ะ นับวันก็ยิ่งฉายแววความหล่อเพิ่มมากขึ้นทุกวัน อีกหน่อยสาวเอมมี่คงต้องห่วงลูกชายมากแน่ๆ แถมความฉลาดสมวัยน่ารักน่าเอ็นดูสุดๆ จนทำเอาชาวเน็ตต่างแห่เข้ามาขอเป็นแฟนคลับกันเพียบเลยค่ะ